รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรเด็ดพ่อใหญ่โก๋ม ล่าง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม ศูนย์สอง สองสอง บน หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์สี่ สองสี่ ชุดสามตัว ห้าหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่